ร่วมด้วยช่วยดัน วันนี้ 13 กุมภาพันธ์ นายกเศรษฐาทวีสิน มีนัดคณะรัฐมนตรีและสสพรรคร่วมรัฐบาล 315 เสียงกินเลี้ยงสังสรรค์ครั้งที่ 3 เพื่อกระชับมิตรให้ฟิตปรียิ่งกว่าเดิม เพราะรัฐบาลกำลังจะเสนอร่างพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทโครงการแจกเงินดิจิทัล ซึ่งเป็นกล่องดวงใจของพรรคเพื่อไทย ให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีลงมติเห็นชอบอย่างเป็นทางการ หากบรรดารัฐมนตรีพรรคอื่นๆ รวมหัวกันค้านสุดลิ่มทิ่มประตู โครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้ประชาชน 50 ล้านคนของพรรคเพื่อไทยก็ติดซอยตัน จึงเป็นไฟบังคับที่นายกเศรษฐา ต้องขอความร่วมมือจากคณะรัฐมนตรีทุกคนและหัวหน้าพรรคทุกพรรคให้ช่วยกันผลักดันโครงการนี้ผ่านไฟเขียวจากที่ประชุม คณะรัฐมนตรี ก่อนจะนำร่างพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาท เสนอต่อที่ประชุมสภาให้คลอดออกมาประกาศใช้โดยเร็ว ประเด็นอยู่ที่ร่างพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทที่พรรคเพื่อไทยผลักดันสุดตัวเป็นกฎหมายการเงิน หากกฎหมายการเงินที่เสนอโดยรัฐบาลโดนคว่ำจ้ำเบ้ากลางสภา นายกเศรษฐาต้องลาออกกลางคัน รัฐบาลชุดปัจจุบันก็แพ้แตกแหกกระจาย จึงต้องขอร้องแกมบังคับให้หัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคและสสพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนร่วมแรงรวมใจโหวตเห็นชอบร่างพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทอย่างพร้อมเพรียง ดังนั้นการนัดเลี้ยงกระชับมิตรรอบที่ 3 วันนี้ จึงเป็นโอกาสดีที่นายกเศรษฐาจะได้จับเข่าคุยกับหัวหน้าพรรคและสสฝ่ายรัฐบาลอย่างใกล้ชิดถึงเนื้อถึงตัว เพื่อประเล้าประโลมให้เกิดความสบายใจว่าโครงการแจกเงินดิจิทัลจะกระตุ้นเศรษฐกิจเห็นผลทันตา ข้อสำคัญการดำเนินการทั้งหมดถูกต้องโปร่งใส และจะไม่ถูกเช็คบิลย้อนหลังอย่างแน่นอน แม่ลูกจันเชื่อว่าหากนายกเศรษฐาเคลียร์ข้อกังวลต่างๆได้อย่างชัดเจน การเสนอร่างพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาท เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและเสนอให้ที่ประชุมสภาพิจารณาจะผ่านไปได้อย่างสะดวกโยธิน ยกเว้นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคนเดียวที่ทำตัวเป็นเสือซุ่มไม่ยอมโผล่ไปร่วมงานสังสรรค์พรรคร่วมรัฐบาล ลุงป้อมเป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลคนเดียวที่ไม่เคยไปร่วมกิจกรรมใดๆกับรัฐบาลเลย แม้แต่นายกเศรษฐายังไม่เคยพบลุงป้อมหัวหน้าพรรคอันดับ 3 แบบตัวเป็นๆแถมลุงป้อมซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อหนึ่งเดียวของพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ยอมโผล่ไปประชุมสภา อ้างว่าเจ็บขาไปประชุมสภาไม่ได้แต่โผล่ไปเดินสายพบพี่น้องประชาชนแบบถึงไหนถึงกัน สรุปว่าลุงป้อมเป็นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล แต่ชอบทำตัวเป็นแกนนอน คือนอนไม่รู้ไม่ชี้ยันเต เหนื่อยใจแทนนายกเศรษฐาเหมือนกันนะโยม